สวัสดีเพื่อนสมาชิกร้านนารารังนกนะครับ ศูนย์จำหน่ายเครื่องพ่นหมอกเครื่องพ่นไอน้ำ แบบครบวงจรนะครับ มีเครื่องพ่นไอน้ำเครื่องพ่นหมอกทุกรูปแบบนะครับ สามารถเข้ามาชมที่ร้านหรือเว็บไซต์ได้ ตามนี้นะครับ หรืออีกเว็บไซต์หนึ่งก็คือ superfoxthailand dot com นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาชมเครื่องพ่นหมอกสำหรับ การใช้ในการพ่นยาฆ่าเชื้อสำหรับบุคลากรก่อนเข้าฟาร์ม นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องพ่นหมอกอัลตร้าโซนิก TR-402 นะครับ ขนาด สี่สิบ หัวพ่น นะครับ body ทั้งหมดเป็นสแตนเลสอย่างดีอบสีนะครับ ระบบเติมน้ำสามารถเติมจากถังก็ได้นะครับ ท่านผสมยาฆ่าเชื้อในนี้นะครับ แล้วก็คว่ำลงไป ข้างในมีลูกลอยคุมระดับน้ำอยู่นะครับ หรือจะผสมจากด้านนอก แล้วต่อเข้าช่องนี้ก็ได้ ซึ่งจุดนี้ก็มีลูกลอยอีกตัวหนึ่งนะครับ มีพัดลมขับหมอกคุณภาพสูงนะครับ พัดลมระบายความร้อน มีล้อเคลื่อนย้ายสะดวก นะครับ ตัวนี้เป็นสองท่อนะครับ TR-402 สี่สิบ หัวพ่นเนี่ยจะมีสองท่อ นะครับ เดี๋ยวมาดูการสาธิตการทำงานนะครับ ห้องนี้ นะครับ เป็นห้องสำหรับฆ่าเชื้อนะครับ เราสาธิตไว้ที่ขนาดสองคูณสองเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องเลยนะครับ พอเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ ทั้งยาแล้วก็น้ำนะครับ ที่ผสมอยู่ในนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นไอหมอก นะครับ เข้ามาช่องนี้นะครับ เข้ามาในห้องนี้นะครับ หลังจากบุคลากรเปิดเครื่องแล้วนะครับ ก็จะเดินเข้ามาในห้องนี้ แล้วก็ใช้ระยะเวลา ตามที่ทางฟาร์มกำหนดนะครับ กี่นาที แล้วค่อยเดินผ่านออกไปเพื่อจะเข้าฟาร์ม นะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ หมอกก็เต็มห้องนะฮะ นี่นะครับ พอได้ไอหมอกแล้วนะครับ คนงานนะครับ ก็จะเดินเข้าไปในฟาร์ม ก่อนจะเข้าฟาร์มนะครับ ก็ต้องผ่านตู้ฆ่าเชื้อนี้ก่อน นะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปยืนตามระยะเวลาที่ทางฟาร์มหรือน้ำยาแต่ละตัวกำหนด นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ หมอกก็จะเต็ม นะตอนนี้หมอกเห็นไหมฮะ ไอหมอกเต็มห้องแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ตอนนี้ถ้าดูภายในนี้แทบจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะหมอกตัวนี้เป็นหมอกที่มีความละเอียดสูงสุด นะครับ แล้วก็แทรกซึมไปทั่วร่างกาย นะครับ พอได้ระยะเวลาที่กำหนดนะครับ คนงาน นะครับ ก็จะเดินออก นะครับ เดินผ่านออกมาแล้วก็เข้าฟาร์มไป นะครับ ซึ่งสามารถอยู่ได้มากกว่าหนึ่งคนต่อครั้ง นะครับ แล้วตัวนี้สามารถตั้ง timer ได้นะครับ หรือว่า timer relay ได้ นะครับ มากดแล้วให้ตัดเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจในส่วนของเครื่องพ่นหมอกฆ่าเชื้อตัวนี้ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านนารารังนก นะครับ ซึ่งมีสองเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ไหนก็ได้นะครับ เครือเดียวกัน Swiftlet Thailand Shop หรือ Superfox Thailand ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ